ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์ของไทย โรงเรียนบ้านคลองคต จะพาไปตามรอย และประวัติความเป็นมาของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติกันครับ ย้อนอดีตกลับไป เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่พระองค์ทรงคำนวณจะเกิดสุริยุปราคาไว้ล่วงหน้าสองปี ว่าจะเกิดในวันอังคาร ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบปีมะโรง สัมฤทธิศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยจะเห็นหมดดวงและชัดเจนที่สุดคือที่หมู่บ้านหัวบาน ตำบลหว้ากอ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งผลการคำนวณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แม่นยำถูกถ้วนยิ่งกว่าที่ชาวยุโรปได้คำนวณไว้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัฐบาลไทยจึงกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี จึงเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ นอกจากนี้ยังมีการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาวิทยาศาสตร์ไทย เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศทางวิทยาศาสตร์ อันเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนกำลังพลทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานการค้นคว้าวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนให้กำลังใจแก่นักวิจัยนักประดิษฐ์ได้แสดงผลงานต่อสาธารณชน พระราชกรณียกิจทางด้านดาราศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างหอดูดาวบนเขาวังในจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม พระราชทานนามว่า หอชัชวาลเวียงชัย ซึ่งตลอดพระชนพรรษาของพระองค์ได้เคยทอดพระเนตรดาวหางสามดวงคือ หนึ่ง ดาวหางฟลูเกกูด เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่และมีหางสองหาง ปรากฏในรัชสมัยพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบห้า สอง ดาวหางโดนาติ เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่มาก นักดาราศาสตร์อิตาเลียนค้นพบในคืนวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด และคืนต่อๆมา จนถึงวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง รวมเวลา เก้า เดือน สาม ดาวหางเทพบุตร เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่ หางยาว และสว่างกว่าดาวหางโดนาติ ปรากฏแก่สายตาชาวโลกระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสี่ สำหรับกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติได้แก่ ร่วมพิธีวางพวงมาลา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดนิทรรศการพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดกิจกรรมส่งเสริมงานด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ พบกับเรื่องน่ารู้และสาระดีๆ จากโรงเรียนบ้านคลองคต และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมแชร์เรื่องน่ารู้ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ